น้องกรีน
ห้า
เปิดตัวแฟน
นี่ไง หลังจากเลิกลากับหนุ่มธันวาไปเนี่ยนะคะ ก็โดนจับตามองมาตลอดนะสำหรับกรีนนะ ตอนนี้เขาบอกว่าไม่โสดแล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยกำลังนั่งชิลๆถ่ายรูปสวยๆที่สาธารณะเกาะโนดึน
เอ๋ย
ที่แม่น้ำฮัน
อ้าวเกาหล
แม่น้ำฮันที่เกาหลีเนี่ยอันยองฮาเซโยเลย้
ี โอ ไปยองโย
นะคะ ซึ่งรูปนี้เนี่ยกรีนเนี่ยเอารูปตัวเองโพสต์เป็นรูปแรกนะคะ แต่ถ้าสไลด์ดูดีๆเนี่ยขาเผือกขาเมาส์อย่างพวกเราก็จะเห็นรูปที่สองรูปที่สามเนี่ยนะคะ จะเอ๊ะกันยกใหญ่ว่า เอ๊ะหนุ่มคนข้างๆเนี่ยเป็นใคร
นั่นนะสิไม่เห็นหน้าไง
นะคะ
เห็นแต่ข้างหลังอะเป็นแบบ
เออเป็นปริศนาไงมันก็เลยว่า
เงา silhouette ไง
เป็นการแบบเปิดตัวอะไรเบาๆหรือเปล่านะคะ เป็นภาพที่กรีนนั่งหันหลังนะ คู่กับหนุ่มคนนึงบรรยากาศก็คือโรแมนติกนะแม่น้ำฮันเนี่ย
เออบรรยากาศดี
คู่รักเขาจะชอบไปนั่งกันเดทกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ผู้เออ
จริงเหรอ เธอเคยไปไหมเคยเจอไปกับหนุ่มเกาหลีไหม
ไม่เคยไง
ความฝันเนาะ
ยังไม่เคยมีเลยสักคนหนึ่งในชีวิตอืม
เออเออเออ ก็ต้องตามไปส่องไหมล่ะอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูเอ้ยใคร
ก็ไปส่องแล้วเขาเขาไม่แท็กด้วยพี่ผู้
หนุ่มปริศนาคนนี้เป็นใคร
เออ
คาดว่า
ยังไง
จะเป็นลูกครึ่งเกาหลี
จริงจ้ะ
หนุ่มลูกครึ่งไทยเกาหลี
จริงจ้ะ
ใครจะกินจินจุ้งอะไร
<laughs> จริงจ้ะไงภาษาเกาหลีแบบจริงเหรอ เออ
อ๋อเหรอ
จริงใจเหรออย่างงี้
โอปปะ
อ่ะคำเดียวเลยแม่
ได้คำเดียวแต่แล้วเรียกไม่ได้ด้วยไม่ใช่พี่ชายด้วยโอปปะ
<laughs>
เออเขาว่าน่าจะเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยเกาหลี
นั่นน่ะ หรือว่าไปพบรักที่นู่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็กรีนเนี่ยก็โพสต์ภาพหนุ่มคนนี้ผ่าน ไอ จี Story ด้วยนะ แล้วก็แต่ผู้ชายเนี่ยเอามือปิดหน้าไว้เป็นปริศนา ดูจากภาพแล้วน่าจะถ่ายในรถไฟฟ้า
นี่นี่ ดูจากภาพเราดี
งานดี
ดูจากแขนก็รู้แล้วว่าดี
เอาจริงนะ นิสัยขาว นิสัยล่ำ
สายกล้ามเนื้อ
อืม
สายมีกล้ามเนื้อคางแบบคางดูทรงแล้วหล่อผมดูทรงแล้วหล่อ
ไม่แต่ถ้าเป็นคนเกาหลีอะเขาชอบเข้าฟิตเนสดูแลสุขภาพดูแลหุ่นอยู่แล้วพี่ผู้
คืออย่างนี้ทำไมถึงไปเจอกันได้เพราะกรีนเขาไปเรียนที่นั่นไง
อ๋อเหรอ
ใช่ป่ะ เขาไปเรียนภาษาเกาหลี
เออ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้กรีนก็อยู่ที่เกาหลี
อ่า เพราะกรีนเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะหาที่ที่บินไปเรียนต่ออยู่นะ เรื่องภาษาภาษานะฮะอ่ะก่อนหน้านี้กรีนเคยให้สัมภาษณ์กับหนูนะเขาบอกว่าเขาจะไปแบบโซนอังกฤษอเมริกานะสรุปว่าไปแค่เกาหลีแล้วเหรอ
นั่นก็เรียนภาษาเกาหลีตั้งแต่พฤษภาคมแล้วคือตอนนั้นไปก็เพิ่งเลิกกับคุณธันวามาประมาณเดือนกว่าเลิกประมาณเดือนเมษาอะพฤษภาคมก็บินไปเกาหลีใต้เลยเหมือนแบบ
เออ นะฮะ อืมอืม อ่า ไปพักใจเลย
ไปเรียนภาษาด้วยพักกายพักใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมถ้าเพื่อนกันจะนั่งอย่างนี้ไหม
เป็นไปได้ว่าอาจจะทำเป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักพี่ผู้ เวลาหนูไปถ่ายไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีก็ชอบดึงเพื่อนผู้ชายมาแล้วก็ถ่ายแบบแกล้งๆให้คนแซวเราเล่นก็มีนะ ก็เป็นไปได้นะ
แต่มือก็
ก็ลันลาไงถ่ายแบบเธอเธอเธอมาเร็วๆถ่ายถ่ายแกล้งคนกันอะไรเงี้ยถ่ายแบบเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ
ก็ให้เพื่อนมานั่งแกล้งอะไรอย่างเงี้ย บางทีเพื่อนผู้หญิงก็ชอบให้หนูไปนั่งแอปแมนแล้วก็ถ่ายข้างๆก็มีเพื่อลง
อันเนี้ย
story ก็มีนะ ยุคนี้เอาจริง
แต่เราก็เชียร์นะก็คือแบบเวลาผู้หญิงเวลาหัวใจมันแบบโสดอะมันจะแบบเหงาเหงาพลังงานชีวิตมันจะน้อยอะ
อืม แต่เชื่อไหม
ถ้ามีแล้วแบบเติมเต็มให้ได้ก็มีเถอะ
อืม แต่เชื่อไหมเดี๋ยวกรีนจะโดนอะไรรู้ป่ะถ้าสมมติเปิดตัวแล้วบอกว่าคนนี้ใช่อ่ะ
อะไรกัน
move on ไวไปหรือเปล่า
โอ้ยเบื่อคำนี้
อ่ะโดนจริงๆนะ
จะให้นั่งเหี่ยวอยู่เฉยๆนะจ๊ะ
อะดาราโดนกันจริงๆนะพี่ผู้
อืม
move on ไวไปหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำว่าไวหรือช้ามันคืออะไรอ่ะ
นี่ตอนฉันนะจะไม่ได้เรียกว่า move on พอฉันรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วมีความทุกข์แน่ๆรู้ว่าวันหนึ่งเดี๋ยวต้องตัดใจเลิกแน่ๆ
เออ เออ
ฉันก็เริ่มเปิดตลาดเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องรอ move on หรอกจ้า
ก็ตอนสามีคนที่ สี่สิบแปดของพี่พูดเลิกไปปุ๊บก็นี่มาเจอคนปัจจุบันเลย
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้า เลยเหรอ
คุยทำไมเรื่องพวกนี้คุยทำไม
อวดกันหน่อย
อวด
อ่ะ ติดตามแล้วกันเดี๋ยวกรีนกลับมายังไง เดี๋ยวทีมข่าวของเรานะฮะ ตกมันส์บันเทิงของเราเนี่ยไปจ่อไมค์ถามแน่นอน
ถ้าใช่นะก็ถือว่าส่งดี
ทรงดีนะ เกาหลีโอป้านะ
หุ่นดีสูงขายาวมีกล้ามเนื้อดูดูแววแล้ว
เออ
หน้าดีด้วย
เออ